พอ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 ตรงนี้ตรงนี้แหละ พักกันตรงนี้กัน ภารกิจวันนี้นี่ที่เราได้มาเนี่ย เรามาอยู่ที่ภูผาจิตนะ ภูผาจิตเนี่ยเราถูกปล่อยอยู่ตรงนี้ เราเข้ามาเนี่ยโดยเฮลิคอปเตอร์ ส่งเรามาที่นี่ เพราะฉะนั้นเราจะดีกว่าพวกคนอื่นหน่อย คนอื่นเนี่ยจะขึ้นมาบนภูผาจิกเนี่ยต้องใช้เวลาต้อง ระยะเวลาเนี่ย6 ถึง 7 ชั่วโมงเพราะว่าทางมัน10 กิโลมันเป็นทางสัตว์ป่า ข้างบนเนี่ยพืชพันธุ์เนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าสนป่าเบญจพรรณป่าดงดิบพวกเราก็ข้ามมาหมดแล้ว มีป่าสนเมื่อกี้เนี่ยที่เราเข้ามา บนพื้นเนี่ยมันเป็นที่ราบเราเลยไม่ค่อยจะเหนื่อยมากสักเท่าไหร่เดี๋ยวแต่เราต้องลงไปหาน้ำตกเหวทรายอีก ไหนเอาแผนที่มาดูสิ
นี่ครับ
ตรงไหน
นี่ครับนี่คือจุดที่เราอยู่ครับ
อ่ะ
นี่ครับเราอยู่ที่
เราจะไปตรงไหน
เราจะไป เฮ้ยน้ำตกเหวทรายไหนวะ
ตรงไหน
นี่หรือเปล่าวะ อ้าวขาดอ่ะ
โอ้โหกูบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้พับแผนที่ มึงสอนนี่ไม่ฟังเลย
ผมลืมครับนาย
ทีหลัง
นี่น่าจะเป็นจุดนี้แหละครับ
จุดที่ขาดเนี่ยนะแน่ใจนะครับผม งั้นไปเลย ตรงนี้นะครับ
เป็นยังไงเนี่ยฮะ
นายเส้นทางป่าที่เราเดินอยู่เนี่ยเรียกว่าป่าดงมะไฟ ตามรายงานเนี่ยระบุว่ามีทั้งหมด 5 ชนิด มีป่าดิบชื้น ป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณป่าเขาสน ป่าดิบชื้นเนี่ยพบบริเวณหุบเขาและบริเวณลำห้วยที่เราพบเรายืนอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อแสดงว่ามีลำห้วยเนี่ยก็ต้องพาเราไปที่น้ำตกเหวทรายได้
ใช่ไหมส่วนมากเนี่ยจะมีต้น ยางตะเคียนทองมหาดมะหอม ส่วนป่าดิบเขาเนี่ย เป็นป่าส่วนใหญ่ของอุทยานแห่งชาติพบบริเวณยอดเขาสูงที่เราเดินผ่านมาแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่สูงตั้งแต่ระดับ 800 เมตรขึ้นไป ที่เราอากาศหนาวเย็นแทบตายนั่นแหละ
ที่เราเดินลงมาเนี่ย ตามลำธารมาเนี่ยเจอป่าพวกนี้แล้ว แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยป่าเบญจพรรณที่เราจะพบข้างหน้าต่อไปเนี่ย เป็นตามไหล่เขาจากป่าดงดิบทางด้านทิศตะวันตกของอุทยานแห่งชาติ
เยี่ยม
กระจัดกระจายเป็นหย่อมๆทางด้านตะวันออกของอุทยานแห่งชาติพันธุ์ป่าไม้เนี่ยได้แก่ต้นประดู่แล้วก็ต้นจำปีสีเมืองไทยที่เราผ่านมามีต้นเดียวในป่านั้น
โอ้เยี่ยมมากเลย ไป
เราเดินทางกันต่อเถอะ
เฮ้ยหยุดก่อน
โอ้ นาย เราเดินมาไกลเหมือนกันมากเลยเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ
จากภูเขาลูกนู้นนะ
โอ้
ลูกนู้นเลย ครับนาย นาย เราได้ยินเสียงน้ำตกหรือเปล่าเนี่ย
ทางไหนอะ
เสียงมันดังมาจากข้างหน้าครับนาย
สงสัยเป็นข้างหน้ามั้งนาย
หรือทางนี้ทางไหนแน่
ข้างหน้า
เอาให้ได้
ข้างหน้าครับนาย
โอเค
ใช่ไหม
ใช่เราใกล้จะถึงแล้วครับ
ไป
ครับเดินทางเลยครับ
นี่มันใช่หรือเปล่า
ใช่ครับนาย
โอ้ เยี่ยมไปเลย
ตกเหวทรายเลย ตามทางการมาเป็นยังไงอะ
ตามรายงานแล้วนะครับ น้ำตกเหวทรายเนี่ยนะครับ มีขนาดใหญ่มากครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
เยี่ยมไปเลย
มีความสูงนะครับประมาณ 20 เมตรนะครับที่เราลงมา
โอ้
แล้วมีน้ำตกไหลลงมาเป็นแอ่งลึกใต้แอ่งลึกมีเพิงผาครับ
โอ้
ข้างใต้นี่มีผาครับสามารถเป็นเพิงพักพักแรมหลบฝนได้นะครับ
เยี่ยมไปเลย
บรรยากาศบริเวณรอบๆลำห้วยนะครับน่าเล่นน้ำนะครับมีต้นไม้ปกคลุมตลอดสองฝั่งข้างทางเลยครับ
มันอย่างนั้นเลย
ชื่นมากครับนาย ทางเข้าตกน้ำตกนะครับอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรที่ 67 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 โดนดอนลมสักชุมแพระยะทางเดินเท้าที่เราเดินเข้ามา1 กิโลเมตรเลยครับ
เยี่ยม
ว่าแต่ไหนครับมาถึงนี่แล้วน้ำมันดูน่าเล่นยังไงไม่รู้
ทำไมอ่ะ
มันจะเย็นไม่อยากจะเล่นจังเลยครับ
อยากอย่างนั้นเลย
ขออนุญาตเล่นหน่อยครับไปเลย เย็นไหม เย็นไหม นายครับนาย อะไรเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนครับนาย น่าจะมาแล้ว